เนี่ยพี่น้องเอ้ยติดมาเป็นพุ่มเป็นพวง เป็นปุ่มเป็นโงน
ไม่รู้ปลา
เป็นปุ่มเป็นพวง
เออไม่รู้ปลาอะไรหางแดง
เออปลาหางแดงนี่แหละพ่อว่าไม่รู้ปลาอะไรเอาเมียบ้านไปก่อนโอ้ยเมียตัวหนึ่งคุณพ่อขาขอโทษหลายๆ <laughs> ไม่รู้ปลาอะไรเอาเมียบ้านไปก่อนไปให้แม่บ้านคัดทีหลังเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> หยับมาใกล้ๆอู้หมานคักพี่น้องเอ๋ยหมานคักดอกนี่แม่มาได้คักได้แน่แท้ดอกนี่ เต็มอะญาอยู่คอยปวดเอาเด้ออันนี้ อันนี้ก็คอยปวดป้าดพี่น้องว่าแม่นวันมีแตาด่างนี่เด้พุ่นได้กันสุคนเด้อค่ะเด้อได้กันสุผู้สุคน ยืนจอบยืนมองนี่ก็คือจอบป่าขึ้นแม่พี่น้องมันค่าหินเนาะจอบปลาที่มันขึ้นมาเพราะว่ามันคาหิน <laughs>
มันคา
ตัวใหญ่
เออมันคาหินใหญ่
มันคาหินใหญ่นะคะ <laughs> อันนี้พอมาแตะเศร้าคุณบอกค่ะ
บอดีมาก เที่ยงนั่นแหละ
มาช่วงเที่ยงเที่ยงเนาะช่วงเพิ่นปิดนี่เนาะพ่ออยู่ไก่บ่ค่ะนี่
แต่ไม่รู้ว่าไกลหรอกนี่บ้าน น้องเก่า
อ๋ออยู่บ้านหนองกาวลูกก็อยู่บ้านแสนสำราญนี่แหละอยู่ใกล้ๆกัน
โอ้อยู่ใกล้ๆกัน
อยู่ใกล้ๆกันอยู่เคียงกันนี่แหละพ่อ <laughs> อยู่เคียงกันเลยได้สุกคนพี่น้องค่ะเบิ้งขนาดลูกไส้ข่อยแม่ท่วมปิดเทอมพอดีถ้ามันแขนคักแถบฝุ่นเครื่องถุงล่ะสองถุงเอามาแล้วอืม งานใส่ลุงชาติยกเบิ้งกันนะยกเบิ้งกันนะปาดยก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 โอ้ยอันนี้รอบเดียวได้นี่พี่น้อง อันนี้รอบเดียวนะคะ ผู้ใดอึดผู้นั้นใดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าปลามันอยู่ในซอกหิน <laughs> ระวังหมื่นนะคุณพ่อระวังหมื่นนะคะ